ถึงทุกวันนี้เรานับอยู่ 2,000 กว่าคน ที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องจบตรงนั้นให้ได้โชคดีที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาอยู่กันไม่เดินทางสัญจร อีกตัวอย่างหนึ่งมีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วต้องมีพังงาแซนด์บ็อกซ์นะครับมีกระบี่นะครับแล้วก็มีระนองตามครับปีหน้า คุณพ่อคุณแม่ก็จะมารับเขาเรียก เข็ม3เข็มเติมฝากพี่น้องอสมด้วยนะครับช่วยดู ชาวบ้าน ซิโนแวค2เข็มมือจากประชาชนเราให้อย่างเดียว ไม่สำเร็จครับเราต้องทำงานซึ่งกันและกันพวกผมวางแผน
ของกระทรวงคมนาคมโดยตรง ครับแต่ว่าเดินทางมาช่วยออกแบบ
ใจนะครับรวมถึง ร่วมแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ ในโอกาสนี้
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ และเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาพร้อมคณะครับ
Free Travel นะครับจะเริ่มต้นวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันตอนนี้เรามีการระดมฉีดวัคซีนเกือบครบทั้งจังหวัดแล้วนะครับขาดวัคซีนอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะสามารถบูรณาการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งจังหวัดได้ครับ
งานที่เกี่ยวข้องก็คือ กรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งท่านรัฐมนตรี ช่วยก็ฝากดูให้ เรื่องที่สำคัญที่สุดนะท่านเอาสุขภาพที่ดีที่ สามารถ บูรณาการกับทางจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ได้เลยนะครับในการที่จะทำให้ นักท่องเที่ยวได้มา ท่องเที่ยวในภาคใต้ของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชายฝั่งอันดามันอย่างคุ้มค่านะครับแต่ละจังหวัดมีความ สวยงาม ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับที่ภูเก็ตอาจจะมีในเรื่องของความสวยงามของชายหาดนะครับเกาะแก่งมากมาย จังหวัดพังงา มีทั้งชายหาดมีทั้งภูเขามีทั้งวิวทิวทัศน์ที่สวยมีแม่น้ำน้อยๆจังหวัดกระบี่ก็เช่นกัน เพราะนั้นถ้ารวม3จังหวัดนี้ได้เนี่ย คนก็ไม่ต้องไปจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเที่ยวเป็นแบบโซน อันดามันไปเลยซึ่งก็ ความพร้อมเรามีอยู่แล้วเพียงแต่เราจะต้องมาปรับปรุง ให้มีความสะดวกสบายเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่าง วันนี้ลงมาที่ ตรวจราชการที่จังหวัดพังงามาดูเรื่องวัคซีน มาดูเรื่องการเร่งฉีดให้กับ พี่น้องประชาชน ชาวพังงาเพื่อให้ฉีดให้ครบให้มากที่สุดให้ครบทุกคนจะได้เปิดจังหวัดต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับตามนโยบายนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านก็ได้ นำผมไปดูที่ท่าเรือ ท่าเรือ ของอบจ.พังงาซึ่งจะเป็นท่าเรือที่สามารถ นำนักท่องเที่ยวออกไปเกาะปันหยีเขาตะปูอะไรพวกนี้เพื่อไปท่องเที่ยวได้ ทิวทัศน์สวยงามนะครับ อยู่ริมฝั่งน้ำอยู่มีทะเลน้อยเนี่ยไหลเข้ามา เราก็จะมาปรับปรุงในเรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆนะครับเพื่อที่ให้เกิดความสะดวกสบายความคล่องตัว ปรับปรุงท่าเทียบเรือปรับปรุง สถานที่ที่ก่อนจะขึ้นเรือก็ นักท่องเที่ยวก็สามารถไปท่องเที่ยว ใน พื้นที่จังหวัดพังงานี้ได้